โบ อาเล็ก ควงคู่ออกงานโชว์ความหวาน พร้อมทำอาหารให้แฟนคลับผู้โชคดีชิม ในงานเบทาโกร ทุกคำคือความสุข Happy moment กับอาเล็กโชว์โบชิม ไม่ใช่วาเลนไทน์ก็หวานได้เมื่อเบทาโกร ชวนคู่รักสุดฮอตอย่างโบเมลดาและอาเล็กธีรเดช มาร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ ร่วมพูดคุยถึงการรับงานพรีเซนเตอร์คู่กันครั้งแรก รวมถึงความประทับใจที่ได้ร่วมงานกับเบทาโกรแบรนด์ บอกเล่าถึง passion ด้านอาหารของทั้งคู่ และยังได้โชว์การทำอาหารให้ดูกันสดๆที่เมกาบางนา กับเมนูสุดพิเศษ หมูผัดกิมจิแห่งความสุข ที่ใช้วัตถุดิบจากเบทาโกรที่มั่นใจได้ว่าเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ ให้ทุกๆคำคือความสุข โดยในงานยังมีแฟนคลับผู้โชคดี ในงานได้ขึ้นร่วมชิมอาหารอร่อยฟินไปตามๆกัน นอกจากกิจกรรมสนุกๆบนเวทีแล้ว เบทาโกรยังเสิร์ฟความฟินกันอย่างต่อเนื่อง โดยเปิดให้ชมภาพยนตร์โฆษณาชุด Happiness in Every Bite ทุกคำคือความสุข โชว์ความน่ารักของพรีเซนเตอร์ทั้งคู่ ที่นำเสนอผ่านความสุข ที่ได้จากการทานมื้ออร่อยจากเมนูที่ปรุงด้วยวัตถุดิบจากเบทาโกร โดยภาพยนตร์ชุดดังกล่าว ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม โดยมีผู้เข้าชมผ่านช่องทางออนไลน์กว่าล้านครั้งในระยะเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากปล่อยคลิป แคมเปญเบทาโกรทุกคำคือความสุข ได้ส่งมอบความสุขความสนุก รวมถึงส่งมอบความมั่นใจในทุกๆคำให้กับลูกค้าที่เลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพจากเบทาโกร ที่ควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง และฮอร์โมนตลอดการเลี้ยงดู และที่สำคัญยังมาพร้อมความอร่อยให้ทุกๆคำมีความสุข พิเศษไปกว่านั้นสำหรับลูกค้าเบทาโกร สามารถเลือกผลิตภัณฑ์แบรนด์เบทาโกรทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ และอาหารพร้อมปรุง พร้อมทานในโปรโมชั่นราคาพิเศษ ซึ่งวางจำหน่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและไฮเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ รวมถึงเบทาโกรช็อป เบทาโกรเดลี่ และแพลตฟอร์มออนไลน์อาทิ Grab ไลน์ แมน Shopee Lazada และ TikTok Shop ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด